สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel ตอนนี้บอสพออยู่ในเกม Mu Classic นะครับ สำหรับในวันนี้สิ่งที่บอสพอจะมาทำนั่นก็คือ การเปิดหน้าธาตุ หน้าถัดไปนะครับ ตำราโบราณนครแห่งท้องฟ้า ซึ่งต้อง ผ่าน จุติ 5เลเวล 200 ขึ้นไปนะครับ 200 ถึงจะ ใช้หน้าธาตุ หน้านี้ได้ ซึ่งตอนนี้บอสพออยู่จุติ 5เลเวล 213 แล้ว ตอนนี้ก็ขาดม้วนธาตุ เราต้องมี ม้วนธาตุสักก่อน ม้วนธาตุไอ พูดแห่งนครแห่งท้องฟ้า หลังจาก ใช้จะเปิดไอ้คัมภีร์นี้มาได้นะครับ ซึ่งม้วนธาตุก็หาได้จากกิจกรรม ที่มีชื่อว่า กิจกรรมข้ามเซิร์ฟนะครับ การแข่งขันข้ามเซิร์ฟ ซึ่งเมื่อเราทำการแข่งขันเสร็จสิ้น ก็จะได้ เหรียญกิตติภูมินี้มานะครับ หากชนะได้ละ 330 เหรียญ ถ้าแข่งแพ้ได้ 85 เหรียญนะ ได้หินเกียรติภูมิมาก็เอามาซื้อนี่แหละครับ ม้วนธาตุ พูดนครแห่งท้องฟ้าหลังจากใช้จะเปิดใช้คัมภีร์ธาตุเงามายาในนครแห่งท้องฟ้า มูลค่า 4,900 บอสพรมีอยู่ 11,965 ตอนแรกว่าจะเอามาซื้อหินกิตติภูมิ 11 หิน 11 ก้อนนะครับ เพื่อไป เปิดใช้ดาบ แต่เอานี่ก่อน ไว้สิ้นสุดฤดูกาลค่อยมาซื้อทีหลังนะครับ เอาม้วนคัมภีร์ก่อน ซื้อเลย ได้ม้วนคัมภีร์มาแล้ว ซึ่งม้วนคัมภีร์ตั้งแต่ อันที่2เนี่ยนะฮะ ม้วนคัมภีร์อันทรัมเนี่ยก็หาได้จากเมื่อกี้แล้วแหละครับม้วนคัมภีร์อันแรกมันจะแถมฟรีนะ เมื่อเรา ถึงเลเวลที่สามารถเปิดใช้ หน้าธาตุได้มันจะแจกฟรี นอกนั้นก็ไปหาจากเมื่อกี้แข่งขันข้ามเซิร์ฟนะครับ แข่งเสร็จก็เอาแต้มเอาเหรียญมาแลก โอเค ตอนนี้ <coughs> บอสพอก็ได้ ม้วนคัมภีร์มาแล้ว แล้วก็เปิดใช้งานเลยดีกว่าว่าจะได้พลังรบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 99 ล้านแล้ว ใกล้แตะ100 ล้านนะครับ 99,092,644 แต่ว่าถ้าเปิดมันก็ต้องปิด ม้วนธาตุอีกม้วนหนึ่งนะ เพราะว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้ แค่ 3 นะครับ สูงสุด 3 เราต้องหา บัตรเปิด เพื่อมาใช้เปิดเพิ่มนะ ม้วนธาตุนี่หาได้จากกิจกรรมแล้วก็ซื้อเอานะครับ ซื้อก็มีขายนะ ซื้อใน สวัสดิการนี่แหละ มันจะมีคัมภีร์ขาย โอเค เรามาเปิด ม้วนธาตุกันเลยดีกว่า มันจะได้เท่าไหร่ เปิดใช้งานไปเลย ได้เพิ่มมา 93,496 โอเค ได้ 90,000 ไหม ขึ้นเป็นแสนแล้ว แปลว่าไม่ต้องปิดม้วนธาตุอย่างอื่น ตัวนี้มันก็ขึ้นของมันอยู่แล้ว ทีนี้ก็ ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ มันต้องมาเปิดใช้งาน เราก็ปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็โยกม้วนธาตุตัวนี้ออกมาให้หมด ไม่ใช่ลูกแก้วธาตุนะครับ ซึ่งก็เป็นลูกแก้วที่ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ เนาะไม่ใช่ม่วง หรือส้มนะครับ สูงสุดที่ผมมีจะเป็นธาตุม้วนส้มนะครับ ก็ เห็นแล้วก็คันไม้คันมือก็ต้อง หยิบ <laughs> โอเค เดี๋ยวปิดตัวนี้ เอาออกก่อน ถอดออกไปก่อนนะครับ ถอดออกให้หมด เพราะอย่างไรก็ ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว ถอดออกแล้วก็ปิดซะ พลังหายไปเมื่อกี้ 99 ล้านกว่านะครับ ล้านเกือบ 2 ล้าน จากนั้นเราก็มาที่ตำราโบราณนครแห่งท้องฟ้าเพื่อเปิด ใช้งาน ปึ๊บ เปิดใช้งานมาปั๊บได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 97 9 โอ้ย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะได้เพิ่มขึ้นมากก็ตอนที่เราใส่ ลูกแก้วธาตุนี่แหละเข้าไป บอสพอจะใส่ธาตุไฟนะฮะ ลูกแก้วไฟธาตุสีเขียวนี่ก็คือเพิ่ม damage ธาตุ 1% นี่จะให้พลังงานให้พลังรบสูงที่สุด ตัวนี้ได้ไป 120,000 ตัวนี้ก็เพิ่ม damage ธาตุ 1% เมื่อกี้ 120,000 อันนี้ก็ 124,000 อ้าวยังเหลือ แต่ไม่ได้บวกนะครับ เอาไอ้พวกบวกเยอะๆไปก่อน 46 อ้าว อันนี้ 150,000 บวก 40 ตัวนี้ก็ 120,000 อันนี้ สายฟ้าบวก 21 อันนี้แสนเดียว <coughs> เพราะว่า เดี๋ยวลอง แทนที่ด้วยธาตุไฟดิ บวก 1% หมื่นกว่าเอง อ่ะ ไม่เป็นไร แทนที่ตัวที่ตีบวกไว้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยไปดูทีหลัง โอเค นี่บวก 30 หมื่นแสนสี่หมื่นอันนี้บวก 21 แสนกับ 9,000 อันนี้บวก 30 120,000 ตัวนี้บวก 40 150,000 ตัวนี้บวก 30 110,000 มีตัวไหนไม่บวก ตัวนี้บวก 18 17 โอเค ไม่เป็นไร เอาคร่าวๆ หลังจากใส่ลูกแก้วไปแล้วพลังรบเราเป็นยังไง 99 ล้าน 99 ล้าน2แสนนะครับ ตอนต้นมันเป็น 99 ล้าน9หมื่นอันนี้เป็น2แสนงั้นเราก็มาเพิ่มตรง up level ของม้วนคัมภีร์ธาตุนะครับ โดยใช้แก่นแท้ธาตุ level up ไปมันประมาณ 50บ่ไม่แน่ใจนะ ทีละ 3,000 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เป็น 30,000เนาะทีละ 3,000 อันนี้เริ่ม 4,000 แล้ว 14 15 16 17 18 19 20 อันนี้ 4,000 หลัก 3 21ดิ21 เป็น 5,000 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 เป็น 6,000ไหม จริงๆด้วย 2 33 34 35 36 37 38 39 40 40ไปจะได้กี่พัน 6,000 6,000 7 2 3 44 45 46 47 48 49 50อย่างนี้เต็มเนี่ย6 52 53 55เต็มร้อยหรือเปล่า 7 8 59 60 61 2 3 4 15 66 67 68 69 70 70 71 เป็นหมื่น 72 73 74 75 76 7 78 79 80 81 เท่าไหร่ 12,000 2 83 84 85 86 7 88 89 90 90 จะถึง100 ล้านไหมเนี่ย 91 91 12,000 2 3 94 95 96 7 9 8 9 9 100 อ้าว 100 หรือเปล่า ยัง อ้าว เอาแปลว่าเกิน 100 นะครับ เลเวล ตัวเนี้ยลืมนับไปแล้วช่างมันเถอะ เกิน100โอเค วัสดุไม่เพียงพอ แล้วผมก็ต้องไปแยกส่วนของตรงนี้ เอาตัวนี้ดีกว่า เพื่อมาเพิ่มเลเวลของม้วนคัมภีร์ธาตุนะครับ ให้มันเต็มจะได้เท่าไหร่ ตัวนี้พลังรบของบอสพอเกิน 100 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะครับ เต็มแล้วไม่ได้นับ ก็น่าจะประมาณสัก 150บ่ประมาณนั้นนะ ประมาณนะครับ โอเค อัพม้วนธาตุเปิดหน้าธาตุไปล่าสุด พลังรบคือ 100 ล้านกับอีก 314,804 ซึ่งมันสามารถอัพได้อีกนะครับ เพราะว่าบอสพอไม่ได้ตีบวกไอ้พวกนี้เลยนะ ก็ต้องไปลองตีเพิ่มดูนะครับ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกได้อีกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้ลูกแก้วตีบวกยังอยู่เยอะเลยนะ ก็สรุปนะครับ หลังจากเปิดม้วนธาตุล่าสุดไป พลังรบขึ้นไปก็ประมาณสัก1 ล้าน 1 ล้าน 3 แสน 1 ล้าน 3 แสน โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าการอัพคัมภีร์ธาตุเนี่ยแต่ละหน้าแต่ละหน้านี้มันจะเพิ่มพลังรบให้เราได้มากเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ